อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน ได้แก่ เนื้อ นม ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่ เช่น พืช ผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้ร่างกายทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค และทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างปกติ หมู่ที่ 4 วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้ร่างกายทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ และสร้างภูมิต้านทานโรค ช่วยให้ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ 5 ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและสัตว์ ช่วยให้พลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เด็กๆทุกคนรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะ